นี่วันนี้กินข้าวกับ ผัด ฟักทองใส่ไข่นะคะ รู้สึกว่าพี่ชาจะชอบมากเลย วันนี้ขอกินเอง ชอบมาก ชอบมาก ไม่มีนะ แต่ว่าเลียช้อนเลยค่ะ อร่อยมาก โอ้โห ชอบมาก เดี๋ยวเอาให้ เดี๋ยวแม่ตักใส่ช้อน กินอะไรกินอย่างนั้น มันมันหกหมดแล้วนั่นเห็นไหม มันหก หกหมดแล้ว หนู โอ้ย โอ้ยน้อ โอ้ยน้อ อร่อยไหมคะ มันมันหกก่อนที่มันจะเข้าปากหนูพี่ชา โอ้ยสงสารอ่ะ เดี๋ยวแม่ป้อน วันนี้ไม่มีช้อน เดี๋ยวแม่ป้อนดีๆเนาะ อ่ะพี่ชา นี่